AirPods Max with Smart Case เคส smart ที่ดู stupid ยังไงก็ไม่รู้นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท จาก Apple Store พูดถึงตัวของแพ็กเกจเรื่องของพลาสติกห่อเนี่ยครับ ผลิตภัณฑ์ชิ้นใหญ่ๆยังไงก็ยังต้องมีพลาสติกห่อนะครับ ยังไม่สามารถที่จะใช้เป็นเป็นแบบไม่มีพลาสติกห่อแบบ AirPods สาม หรือว่า iPhone ได้ กล่องนี้ใหญ่พอสมควรนะครับ วิธีแกะก็มีลูกศรเขาชี้อยู่ตรงนี้ ก็เริ่มต้นจากตรงนี้ครับ ชีวิตเราเริ่มจากตรงนี้ แล้วก็ฉีกอันนี้เป็นสีดำนะครับ กล่องใหญ่หนักแล้วก็ดูมีคุณภาพดีนะครับ เพราะราคาทั้ง สองหมื่น อ่ะ ตรงนี้สกรีนนี่ก็มีความนูนๆนิดนึงนะครับ ตามสไตล์ Apple เข้ามาก็เจอของเลย ไม่ต้องมีอะไรกันวุ่นวาย อันนี้เขามีพลาสติกห่อนะครับ เพราะนั้นก็แกะระวังหน่อย เพราะว่ามันเป็นสีดำ ตัวของอันนี้ก็ต้องสีดำนะครับ เอากระดาษก่อน แล้วก็ paper เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรมาก อันนี้ให้สายชาร์จมาด้วยนะครับ ซึ่งก็ไม่เคยใช้ครับ เป็นสายชาร์จ Lightning to ยู เอส บี สี่ เราก็ใช้อันที่เราใช้กับ iPhone เนี่ยแหละครับ น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ผมไปลองที่ร้านเนี่ย ไม่ค่อยไม่ได้หนัก พอขึ้นบนหัวแล้วไม่ได้หนักมากเท่าไหร่ ตัวหูเขาก็จะมีอันนี้มาให้ มีเซฟมาครับ เป็นกระดาษทรงแบบเหมือนรังไข่อะ เป็นกระดาษทำเป็นทรงไว้นะครับ คุณภาพดี แน่นอน รูชาร์จอยู่นี่ พอเอาจะเอาออกจากตัวเคสเนี่ย มันติดเลย ที่มันกระพริบอยู่ก็คือ เดี๋ยวเราต้องไป pair กับ iPhone หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาเพื่ออยากลองครับ เดี๋ยวไปเล่าให้ฟัง
หลังจากที่ได้ลองนะครับ เอามาใช้ดูหนังกับ Apple TV Spatial Audio ของทาง Apple เนี่ย เชื่อมต่อกับ Apple TV ก็จะเป็น Dolby Atmos ดูหนัง Netflix อย่างเรื่องล่าสุดที่เพิ่งดูเนี่ย Red Notice เนี่ย ก็สนุกมากเลยครับ เรื่องนี้ดูเพลินๆนะครับ เป็นหนังสูตรที่ลงทุนเยอะมาก แล้วก็บันเทิงดีครับ แนะนำให้ลองไปดูกันนะครับ Red Notice ดูสบายๆครับ ไม่ได้ยาวมากด้วยนะครับ เป็นหนังดาราดังเลยแหละ ทีนี้เรื่องของหูฟังเนี่ย ผมก็เลยลองซื้ออันนี้มา คือลองพูดเลยว่าลอง เพราะว่าวันนั้นที่ไปซื้อ AirPods สาม ให้ทางคุณแม่บ้านเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ของ Apple ไอคอนสยามที่บริการดีมากเลยนะครับ เขาก็เหมือนก็ชวนชวนคุยเรื่อง AirPods Max แล้วผมก็สนใจอยู่แล้วด้วย ก็เลยลองมาลองซื้อมา เพราะว่าภายใน สิบสี่ วันเนี่ย ถ้าเราลองแล้วไม่ชอบเนี่ย เอาไปคืนได้โดยที่ทุกอย่างให้มันเป็นปกติ เอาแพ็กเกจ เอาใบเสร็จไปแสดงให้เขาดูด้วยนะครับ เอาเรื่องของการใช้งานก่อน คือเอาจริงๆเอาแค่นี้มันเป็นอุปสรรคต่อผมแล้ว ไอตัวหูฟังอันนี้ที่มันออกมาแล้วผมไม่ได้สนใจมากเท่าไหร่แม้ว่าจะเป็นอุปกรณ์ของ Apple แล้วรู้ว่าเสียงมันดีมากก็ตามนะครับ เพราะว่าวิธีการเก็บในขณะที่หูที่ผมใช้และชอบเนี่ย ก็คือ Bose คิว ซี สี่ห้า พอผมใส่เป้เนี่ย มันจบเลยมันเป็นกระเป๋าหนึ่งใบ แล้วตัวฟอร์มของหูฟังเนี่ยที่มันเป็น headphone พับแล้วมันได้อยู่เท่านี้เลย ทีนี้วิธีการเก็บเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลย มันดูเหมือนเป็นแบบกระเช้าอ่ะ ซึ่งอันนี้เขาเรียก smart case มันก็คงจะ smart นะครับ เพราะว่าเอาจากออกจากกระเป๋าเนี่ยคือเปิดเลย เปิดเสร็จถ้าเราเชื่อมต่อไว้มันก็จะต่อที่ตัวหูฟังเราเลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของหูฟังเนี่ยลักษณะภายนอกเนี่ยมันดูเหมือนจะไม่สบายนะครับ ซึ่งเราสังเกตดูดีๆนะครับ ทางตรงนี้มันจะเป็นมันจะเป็นกระงึกกระงึกอย่างนี้ เพราะฉะนั้นมันจะช่วยบีบศีรษะเรา แต่ว่าไม่ได้บีบจนไม่สบายหู เพราะว่าตัวฟองน้ำอันเนี้ยมันนิ่มมาก มันนิ่มแล้วก็สบายดีมากนะครับ แล้วตรงนี้ยืดได้แต่ว่ายืดได้ไม่ไม่ได้ไกลมาก ประมาณนี้ ลักษณะเราใส่อะครับ มือเราอะต้องระวังนิดนึง ตรงนี้เป็นปุ่มที่เอาไว้ปรับเรื่องของเสียงการตัดเสียง แล้วนี้เป็น volume แล้วกดได้ในการ control บางทีเราจะจับแล้วเราจะชอบไปบีบโดนตรงนี้ เพราะนั้นมันก็ต้องฝึกนิ้วนิดนึงครับ ก็คือจับให้มันอยู่ประมาณนี้ แล้วก็คาด ก็จะอยู่ประมาณนี้ คือฟอร์มเขาโอเคดีเหมือนกันนะครับ ในการที่จะที่จะเนี่ยมันจะอยู่แนบแนบหูแนบหัวเลย แล้วก็เรื่องของเสียงเนี่ย อย่างตอนนี้ผมเปิดเป็น transparency เพราะฉะนั้นผมจะพูดแล้วจะได้ยินเสียงตัวเองด้วย จะไม่จะไม่อื้ออึงมากนะ จะไม่แบบเป็นตัดเสียงแล้วก็คล้ายๆเราใส่ in ear หรือการที่เหมือนพูดอยู่ใต้น้ำอย่างที่ผมชอบเทียบนะครับ มันก็จะใช้ได้ใช้ได้ดีเหมือนกัน หรือเวลาที่ระบบตัดเสียงเนี่ยเสียงก็ดี ซึ่งลักษณะของเสียงอะครับจะเป็นไปในโทนของ AirPods Pro แต่ให้ความรู้สึกที่เยอะกว่า เบสก็เยอะกว่า ความเงียบก็เงียบกว่า ความดังก็ดังกว่า แล้ว character ของความเป็น headphone กับ In-Ear จะคนละแบบ In-Ear เนี่ยเสียงมันจะถูกเข้าไปในหัวเรา มันจะอยู่แถวๆนี้ครับ แต่พอมันเป็น headphone เนี่ยเสียงมันจะกว้างออกมาหน่อยนึง แต่ทีเนี้ยในแง่ของการใช้งานเพลงนะครับสำหรับ AirPods Max เนี่ย เสียงมันก็จะมาผมให้ความรู้สึกเหมือนกับกึ่งๆ ระหว่างเสียงของ Apple AirPods เสียงสไตล์ Apple น่ะ กับเสียงสไตล์ของ Beats ที่แบบเบสเบสเยอะๆ แล้วแบบว่า dynamic แน่นมาก มันมารวมกันแล้วมันกลายเป็น AirPods Max ซึ่งความสบายในการใส่เนี่ย มันเรารู้สึกว่ามันกระชับศีรษะก็จริงนะครับ แต่ว่าเราจะรู้สึกว่า มันก็มีอะไรมาบีบๆมาหน่วงๆหัวเพราะน้ำหนักมันเยอะ เวลาที่เราขยับทีเนี่ย มันจะรู้สึกถึงแรงเหวี่ยง ของวัตถุที่มันติดอยู่บนศีรษะเรา เพราะฉะนั้นความชินเนี่ย มันจะชินได้ค่อนข้างยากครับ แต่ว่าเนี่ยมันก็สบายโดยไม่ไม่น่าเชื่อนะครับ ในส่วนของด้านบนตรงนี้อะไรเงี้ย คือเรื่องของฟอร์มเรื่องของ out form ของเขาเนี่ย ตอนนี้มันดูมันคือ ทุกคนบนโลกเนี่ยชินแล้ว มันไม่ได้ ไม่ได้ดูแปลกประหลาดอะไรมาก ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับนี้นะครับ แล้วกับราคาก็ค่อนข้างสูงนะ ค่อนข้างสูง เพราะสุดท้ายถ้าเอาในแง่ของการเป็น headphone แบบคาดหัว เพื่อจะเป็นหูฟังเพลงเนี่ย สำหรับผมส่วนตัวเนี่ย ยังไงผมก็ยังให้ที่ คิว ซี สี่สิบห้า อยู่ดี ด้วยความที่ มันสบายครับ สาเหตุหลักในการเลือก headphone ฟังเพลง เวลาเราฟังเราคงเราก็จะใช้เวลากับมันเนี่ย คิว ซี สี่สิบห้า เนี่ยฟังสบาย เรื่องของ น้ำหนัก เรื่องของฟิสิกส์อะไรเงี้ย ก็มันสบายกว่า มันไม่มาความสบายของมนุษย์เรามันจะเกิดอยู่ตรงที่เราสามารถผ่อนคลาย แล้วไม่มีอะไรมาบังคับตัวเรา หรือเราต้องทำความเข้าใจกับสภาวะบางอันของตัวเอง ณ ขณะนั้นๆ สักเท่าไหร่นัก เราก็จะรู้สึกผ่อนคลายสบายๆครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ไม่ต้องอดทนกับอะไรมาก ซึ่ง คิว ซี สิบห้า มี แต่ตัวเนี้ย ไม่ ไม่ค่อยสบายเท่า ต้องทำความเข้าใจแล้วก็ต้อง เหมือนวัดใจความเป็น fanboy ของ Apple เหมือนกันนะครับ แล้วด้วยขนาด price range ขนาดนี้เนี่ย มีตัวเลือกอีกเยอะครับ งบ สองหมื่น เนี่ย หรือแม้ว่าลดแล้วเนี่ย ผมเห็น Power Buy เหลือประมาณ หมื่นหก หมื่นเจ็ด เนี่ย มีอีกหลายยี่ห้อเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Bose ไม่ว่าจะเป็น Sony ไม่ว่าจะเป็น Audio Technica ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ มีให้เราเลือกเต็มไปหมดเลย ถ้ามีโอกาสก็ลองไป ใครที่ชอบฟังเพลงนะครับ ลองไปหาหูฟังมาลองดู หรืออย่างของ Apple เนี่ยก็เข้าไปที่ช็อปเขานะครับ Apple Store ไอคอนสยามแนะนำนะครับ แล้วก็ไปขอเขาลองได้เลยนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง ลองเพื่อจะได้รู้ครับ ผมเนี่ยได้ลองแล้ว แล้วก็ได้รู้แล้ว แล้วก็เอามาเล่าให้ฟังกัน แล้วในส่วนของเสียง ถ้าเทียบกับ คิว ซี สี่สิบห้า ที่ผมใช้อยู่เป็นหูฟังประจำตัวเนี่ย คือ คิว ซี สี่สิบห้า เรื่องของเสียงเนี่ยเขาใส่เสียงมาแบบเป็นเสียงที่กำลังดีครับ ความทุ้ม ความนุ่ม ความทุ้มจะเป็นเหมือนเสียงของอหนิงนิรุตอะ เสียงนิ่มๆ ดูดีๆ คลาสซี่ มีความทุ้ม แต่ไม่ได้ทุ้มบานบวมจนถึงขั้นเป็นแบบว่าเป็นเสียงแบบ เป็นเสียงใหญ่ๆไปเลย ไม่ถึงขนาดนั้น ในขณะที่ Apple AirPods Max เนี่ย เสียง ทุ้มก็ดีครับ ก็เหมือนเสียงอนิงนิรุตเหมือนกัน แต่ว่าน้องๆหลายคนถ้าได้ดูคลิปนี้อาจจะงงว่าอนิงนิรุตคือใครลองไป search ดูนะครับ เขาเป็นดารารุ่นใหญ่แล้วก็อ่านเสียงสปอตโฆษณาหลายๆเสียงนะครับ เป็นเสียงนิ่มๆนุ่มๆนะครับ พวกไทยประกันหรืออะไรเงี้ย ก็จะเป็นเสียงเขา มีความน่าเชื่อถือ มีความเพลิดเพลินในการฟังนะครับ แต่ของ Apple AirPods Max เนี่ย เป็นเสียงอนิงที่เหมือนตะโกนอ่ะ เหมือนพูดออกเครื่องขยายเสียง มันก็จะมาแบบเยอะเลย ซึ่งหูเนี้ยวัยรุ่นเขาชอบนะครับ มีรุ่นน้องก็ใช้อยู่ เขาก็ชอบครับ วัยรุ่นฟังเพลงเกาหลีฟังเพลงอะไรเงี้ย ได้ทุกแนวเลย มาครบถ้วนเลย รายละเอียดเสียงดีมากครับ แล้วก็เรื่องของการ maintenance เนี่ย ตัวเนี้ย หูเนี่ยครับ อันนี้พนักงานเขาอวดเลยนะครับ เขาบอกว่ามันเนี่ยมันถอดออกได้ แล้วตัวนี้มีแยกขาย ซึ่งสีซื้อสีที่มันไม่เหมือนกับตัวหูฟังก็ได้ แล้วสามารถ เอาลงเครื่องซักได้ครับ เพราะว่ามันเป็นแค่ผ้า กับพลาสติก แต่ ถ้าถามผมนะ ไม่ได้ถึงขนาดนั้นก็ไม่จำเป็นต้องไปเข้าเครื่องขนาดนั้นก็ได้ครับ นี่ผมให้ดู ในนี้ถ้าดูดีๆเนี่ยจะเห็นเป็นดอกลำโพงเลยครับ คือดอกเนี้ย driver เนี่ยตัวเริ่มเลยนะครับ แล้วเนี่ยมันก็เป็นแม่เหล็ก แบบนี้ วัสดุเป็นโลหะ ก็เป็นสไตล์หนึ่งของ Apple ส่วนในเรื่องของการที่เสียงของการที่ดูหนังนะครับ ผมข้อสรุปอันนี้เป็นเรื่องความรู้สึกส่วนตัวของผมที่จะเล่าให้ฟังนะ ข้อสรุปคือผมถนัดที่จะดูกับตัวนี้มากกว่า AirPods Pro หนึ่งเลยคือสบายหัวสบายหู เวลาเราใส่เนี่ยแล้วเรานั่งพิงกับโซฟาที่เราดูเนี่ย มันก็พอเป็นพอเป็นหูฟังอย่างเงี้ย มันจะติด เราจะต้องฟิกอยู่กับตัว แล้วเราก็จะรู้สึกว่าล้ามากกว่า เพราะว่าหนังเรื่องหนึ่งเนี่ยประมาณสองชั่วโมง แต่อันเนี้ยเราชินแล้วเราจะมันเบา มันก็จะไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรมาบังคับหัวเรามากนัก อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องของเสียงครับ ผมรู้สึกว่าอันเนี้ย AirPods Max เนี่ยเสียงมันมาเยอะเกินไป อย่างที่บอกว่าพอลำโพงมันใหญ่เนี่ย เสียงเบสมันก็มาแบบมันก็มารุนแรงเลย ซึ่งบางครั้งเวลาเราดูหนังอะลำโพงหนังกับลำโพงเพลง มันยังเป็นคนละลำโพงเลยนะครับ ลำโพงเพลงเนี่ยจะให้รายละเอียดของเสียงเครื่องดนตรีได้ดีกว่า แต่ลำโพงหนังจะให้รายละเอียดของเสียงที่มันเป็น sound ที่เขา mix มาเพื่อสร้างบรรยากาศ รอบตัว แต่เสียงของ AirPods Max เนี่ยความ Spatial เนี่ย มันก็ยังคงมีอยู่ครับ แต่ในขณะที่ตัวนี้มันก็สามารถทำได้เหมือนกัน มีได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมเลยเลือกเอาตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ก็เอาไปคืนที่ Apple Store Icon นะครับ เดี๋ยวมีรีวิว Tesla อีกนะครับ แบ่งได้หลายตอนเลย วันนั้นไปถ่ายมากับ น้องแจงนะครับ ก็รอติดตามครับ แล้วก็ลองดูว่าจะมีของอะไรมารีวิวได้อีกนะครับ ขอบคุณสำหรับการคอมเมนต์หลายๆท่านนะครับ ขอบคุณคอมเมนต์หนึ่งที่ Happy Birthday คุณแม่ผมด้วยนะครับ ในเทปคราวที่แล้วที่ที่ผมแกะกล่อง MacBook Pro ไปนะครับ แล้วเดี๋ยววีคหน้าก็จะมีมารีวิวเรื่องของการใช้งานอีกครับ ช่วงนี้ก็ได้ใช้งานมันอยู่นะครับ เนี่ยเอามาต่อ ต่อกับจอและ Mac mini ก็ปล่อยไปแล้วเรียบร้อย ต่อจอต่อคีย์บอร์ดอยู่บ้านนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ แล้วพบกันใหม่กับต้องซ่ารีวิว สวัสดีครับ